ต่างคนต่างแบบ
เที่ยง
หัวกูว่า
ยังเล่นอยู่ไหม
ยัง
ยังเล่นนะคะยังเล่นนะคะ
อันนี้ของจริงอุ้ย น่ากินมาก กินได้แต่ขนมปัง เจอกันพรุ่งนี้นะครับผม งานปปชนะฮะ สวัสดีทุกคนนะฮะ นี่ครับผม ชาวแก๊งไปทะเลของเรา <laughs> วันนี้ทำงานนะครับผม พรุ่งนี้ไปที่ไหนนะ ไม่รู้พี่
มาบูรพาค่ะ
มาบู
ไอ้จ้อย
ขอรับท่านหมื่น มีอะไรขอรับ
กระเป๋าจัดการ
ได้ขอรับ
แบกไปทุกใบเลย
ทุกใบนะขอรับ
ใช่
เอาไปเก็บไว้ไหนดีขอรับ
บนหัวมึงมั้ง
หัวกูเลย
<laughs>
พอตั้งแต่ฟังคืนแล้วก็พังเลย
อ๋ออยู่แล้วให้โซนเหรอคะมากินที่ที่หมดเลยค่ะ
ไหนดูดิดูข้างบน โอ้ยไม่ถึงอ่ะ
หน้าแดงหมดแล้วอ่ะ เดี๋ยวเก็บก่อน
ยอดเขาเอเวอเรสต์
โอ้พระเจ้า
รู้เลย โอ้ย พี่โบ
ปรึกษา พี่เกมค่ะ แล้วก็ทางพี่เกมก็บอกว่าให้ลองไปปรึกษาทางอาจารย์ที่ปรึกษาดูค่ะ ครั้งแรกก็คือไปปรึกษาอาจารย์ที่ปรึกษา แต่ว่า ได้บอกแค่
สวัสดีฮะ ตอนนี้อยู่กันที่ไหนวะ เสร็จแล้ว ร้อนมากเลย ไปหมดแล้ว
สวยมาก
เออ ลงมาลงมา
ถ่ายไงให้สวย
แม่ถืออะไรมาเนี่ย
ที่อาจจะซูมไปสำหรับตรงนี้ว่ะ
เซลล์
เสร็จงานจากที่ม.บูรพานะครับ ตอนนี้เรา warp มาอยู่ที่ Grand Canyon แล้วครับผม ใส ใสอย่าโดดนะใส ไม่เอาหน่าใส ทุกคนยังรักเธออยู่ ดูดูดู
ก็คือมาเข้าล่าง
เข้าล่าง
ฮะ การะเกด